หากเราจะถามว่าผู้ไม่ประมาทคืออย่างไร คำตอบคือ ผู้ที่เจริญมรณสติ เพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะ อยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ดังพระสูตรตอนหนึ่ง ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มรณสติอันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด จากนั้นทรงกล่าวต่อไปว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุใดเจริญมรณสติอย่างนี้ว่า เราพึงมีชีวิตอยู่ตลอดคืนหนึ่ง วันหนึ่ง หรือภิกษุใดเจริญมรณสติอย่างนี้ว่า เราพึงมีชีวิตอยู่ตลอดวันหนึ่ง หรือภิกษุใดเจริญมรณสติอย่างนี้ว่า เราพึงมีชีวิตอยู่ครึ่งวัน หรือภิกษุใดเจริญมรณสติอย่างนี้ว่า เราพึงมีชีวิตอยู่ชั่วเวลาบริโภคบิณฑบาตมื้อหนึ่ง หรือภิกษุใดเจริญมรณสติอย่างนี้ว่า เราพึงมีชีวิตอยู่ชั่วเวลาบริโภคบิณฑบาตครึ่งหนึ่ง หรือภิกษุใดเจริญมรณสติอย่างนี้ว่า เราพึงมีชีวิตอยู่ชั่วเวลาเคี้ยวข้าวได้ 4-5 คำแล้วกลืนกิน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านี้เรากล่าวว่ายังเป็นผู้ประมาทอยู่ เจริญมรณสติเพื่อความสิ้นอาสวะช้า ส่วนภิกษุใดเจริญมรณสติอย่างนี้ว่า เราพึงมีชีวิตอยู่ ชั่วเวลาเคี้ยวข้าวคำหนึ่งแล้วกลืนกิน หรือภิกษุใดเจริญมรณสติอย่างนี้ว่า เราพึงมีชีวิตอยู่ชั่วเวลาหายใจออกแล้วหายใจเข้า หรือหายใจเข้าแล้วหายใจออก ภิกษุเหล่านี้เรากล่าวว่าไม่ประมาทอยู่ ย่อมเจริญมรณสติเพื่อความสิ้นอาสวะ เธอทั้งหลายเพิ่งศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจักไม่เป็นผู้ประมาทอยู่ จักเจริญมรณสติเพื่อความสิ้นอาสวะ ดังนั้นผู้ไม่ประมาท คือผู้ที่เจริญมรณสติ เพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะอยู่ทุกลมหายใจเข้าและออกนั่นเอง ถ้าเราจะถามว่าเราประพฤติธรรมเพื่ออะไร คำตอบคือ เราประพฤติธรรมเพื่อสำรวมกายใจ เพื่อละวาง เพื่อคลายกำหนัด และเพื่อความดับสนิทซึ่งทุกข์นั่นเอง ดังพระสูตรตอนหนึ่ง ที่พระพุทธองค์ได้กล่าวว่า ภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์นี้ เราประพฤติมิใช่เพื่อหลอกลวงคนให้นับถือ มิใช่เพื่อเรียกคนมาเป็นบริวาร มิใช่เพื่ออานิสงส์เป็นลาภสักการะ และเสียงสรรเสริญ มิใช่เพื่ออานิสงส์จะได้เป็นเจ้าลัทธิ หรือเพื่อค้าลัทธิอื่นใดให้ล้มลงไป และมิใช่เพื่อให้มหาชนเข้าใจว่าเราได้เป็นผู้วิเศษอย่างนั้นอย่างนี้ หามิได้ ภิกษุทั้งหลาย ที่แท้พรหมจรรย์นี้เราประพฤติเพื่อสำรวม เพื่อละ เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับสนิทซึ่งทุกข์แล ดังนั้นเราประพฤติธรรม แท้จริงแล้ว เราประพฤติเพื่อสำรวมกายใจ เพื่อละวาง เพื่อคลายกำหนัด และเพื่อความดับสนิทซึ่งความทุกข์นั่นเอง